สีแดงทาลิปก่อนนะ
<laughs> ทาลิปอะไร
ใส่นะ
ได้ค่ะ สีแดง โอเค เอาวางไว้เดี๋ยวแม่ปิดให้ค่ะ แล้วก็อันนี้ อันนั้นสีอะไร ทำไมมันมีสีแดงสองอันน่ะ ทาลิปอีกแล้ว อันนั้นสีอะไรลองกดดูสิ สีส้มหรือเปล่านะ มันก็สีแดงเหมือนกันนี่นะแต่อ๋อ
ไม่เหมือน
มันเป็นแดงอ่อนๆ มันอาจจะเป็นส้มอย่างเงี้ยเหรอคะ แล้วก็อีกอันนึง อันนั้นสีม่วงใช่ไหมลูก เอ้ย สีเขียวอ่อนด้วย
มีเสียงออก
ใช่ใช่ สีม่วง นะ
อืม ยัง
สีเขียวอ่อน แล้วก็สี สีใบตองเหรออันเนี้ย หมดยัง สีฟ้าด้วย
อืม
โอ้เยอะเลย สีหนูเยอะมาก
แม่
จ้า
ทำไมมันเปื้อนอ่ะ
อ่า เดี๋ยวแม่พาไปล้าง เดี๋ยวเราทำเสร็จก่อนแล้วก็ค่อยล้าง โอเคไหมคะ
ค่ะ
โอเค สีเขียวเสร็จแล้ว
ฟ้า
อันนั้นสีฟ้านะคะ
บูสีฟ้า
โอ้โห เก่งจังเลย อะไรลูก บลูสีฟ้า
บูสีน้ำเงินเลย
<laughs> สีน้ำเงินเหมือนกัน ทำไมมันเหมือนกับสีนี้เลยล่ะ สีนี้มันจะออกเป็นสีอะไร เอาเปิดดูสิลูก
แม่อย่ามาดูนะแม่อย่ามองดูนะ
โอเค
ถ้าหนูเปิดอะไรไม่ค่อยดูนะ ถ้าแม่อยากแม่จะดูนะถ้าหนูบีบแบบไม่ต้องดูนะ
ได้ได้ โอเค
แม่ถ้าหนูบีบแล้วต้องดู
ดูได้ยัง
ดูได้แล้ว
อ๋อ เป็นสีม่วง อ่ะ อีกอันนึงนี่ลูก อันนี้ยังไม่ได้บีบเลย อันนี้สีเขียวเหมือนกัน เขียวอ่อนๆ ใช่ไหมคะ หรือว่าสีเหลือง
สีขาวยังไม่ทาเลย
สีขาวก็อยู่ฝั่งนู้นไงลูก มีสองถาดหนูเลือกได้เลย
ขอน้ำให้แม่นะ
ใช่ค่ะ
อันนี้สีสวัสดีค่ะวันนี้น้องอาจจะมารีวิวรีวิวสีพวกนี้จะเอามาระบายอันนี้ให้มันสวยงามเลยค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวหนูระบายก่อนนะ
ค่ะ
ให้เปียก
สีอะไรอ่ะ
อย่างนี้แล้วกัน ผสม
สีเขียวใช่ไหมลูก
นี้หน่อย
สีเขียวหนูผสมกับอะไร หนูระบายได้ตามชอบเลยนะ หนูอยากระบายสีอะไรหนูก็ระบายเลยนะลูกนะ
ระบายสีนี้
ไหนแม่ดูหน่อย
ผสมกับสีน้ำตาลกับสีม่วง
เหรอ
โอเคต่อไป แม่
ล้างพู่กันก่อนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ตั้ง
เอาสีอะไรนะ
อันนี้สีพ่วงแม่ แม่ทำกับข้าวเสร็จยัง
อย่างพ่อแบงค์เป็นคนทำค่ะ
ถ้าแม่ถ้าแม่กินแล้วเสร็จอะแม่มาเล็กหนูเลย
ได้ค่ะ อ๋อหอ
แม่สีเริ่มหมดเลย
ใช่ใช่
ถ้าหนูจะเอาสีนี้
อันนั้นสีเขียวใช่ไหมคะ
มาหนูจะไม่ละ แม่สวยไหม
โอ้ สวยค่ะ
มันจะละ
หนูระบายได้ตามจินตนาการเลยหนูอยากให้มันเป็นสีอะไรหนูก็ทำเลยลูก
แม่สวยไหม
สวยค่ะ แล้วสีเหลืองอ่ะหนูเอาใส่ถาดไว้ทำไมคะทำไมหนูไม่เลือกระบาย เอาไหมระบายไหม
จะไอ อืม นี่อืม อืม เฮ้ยสวยไหม
สวยค่ะระบายได้เลยอันนั้นลูกโป่งเหรอคะ
หัวสวรรค์
ลูกโป่งสวรรค์ หมีหูหมีด้วยเหรอ
อันนี้ไม่ระบายนะ
ทำไมอ่ะ
ชิ้นหมดเลย
อันสีหมดแล้ว
อืมน้ำเงิน
สีน้ำเงินเอาระบายตรงไหน
ตรงนี้
โอ้หน้าหมีเลยเหรอลูกหมีหน้าสีน้ำเงินเลยเหรอคะ
หน้างง
หน้างงเลย
หนูเอาสีดำดู ทางยังไม่ทันเลย ดอกสี
หญ้าสีดำเหรอลูก
ได้ ต้องอันนี้ด้วย
ดอกไม้ก็สีดำเหรอคะ
ดอกไม้เอาอื่นดีกู
เอาสีอะไร
ดำเลย
ดำไปหมดค่ะ
เอ๊ะ ทำไมมันดำอ่ะ เล็บเปิ้ลเละ
มันเลอะเหรอคะ
เละ
อันนั้นสีอะไรสีขาว
ขาว ไม่จะ
อ่าดอกไม้สีขาว
ไม่เปียก หนูจะเอาสี สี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  ขาว
เอาสีขาวอีกเหรอคะ
อันนี้มันทำไมมันเหมือนกาว
เหมือนอะไรลูก
ทำไมมันเหมือนกาวอ่ะ
สีเหมือนกาวใช่ไหมคะสีขาวเหมือนกันเลย
ใช่
ดอกไม้ก็สีขาวใช่ไหมคะ
เชตเต้
เสร็จแล้วแล้วตัวนี้ล่ะลูก ตัวนี้ระบายไหม
ตายสิ ถ้าไปเอาน้ำมาเถอะ
เปลี่ยนใหม่ใช่ไหมคะ
อืม จะระบาย อืม เสร็จแล้ว
อันนั้นสีขาวอีกแล้วเหรอลูก
หมดแล้วสีขาว
อ้าวหมดแล้วหนูค่อยๆจิ้มตรงนู้นก็ได้ แล้วสีน้ำตาลหนูใส่ยังลูกนี่สีน้ำตาลโอเค
ยัง อืม
โอ้โหฐานนี้สีสวยๆเยอะเลย
อืม
โอเคมาเดี๋ยวแม่ปิดให้ค่ะ
กะ
อ่ะ
แม่ใช้เนี่ย
ใส่ตรงกลางด้วยเหรอคะ
อืม อืม เออ
โอเคอ่ะเริ่มเลย อันนั้นสีอะไรอีก สีดำ
แบ๊กสีดำ
เก่งมาก เอาใส่ผสมกันเหรอทำไมไม่ใส่ฝั่งนี้ล่ะลูกมันมีสองฝั่งอยู่ อ่ะพอแล้ว โอเคเริ่มระบายได้เลยไหม
ไม่ได้ โอ้ย
โอ้ยเยอะเลย <laughs> เปื้อนเลย
ไม่เป็นไร เราไประบายแกะ
หนูลองไปดูทิชชู่อยู่ในอันนั้นสิคะอยู่ข้างหลังนะเอาทิชชู่มาเช็ดสิ เห็นยัง มีไหม เก่งมากค่ะโอเคเอามาเอามาเอาเก็บไว้กับแม่มามาเช็ดแล้วก็เอามาเก็บไว้กับแม่แล้วจะได้เช็ดอีกเรื่อยๆค่ะโอเคค่ะอ่ะต่อเลยระบายสีได้
ต่อ ไป
ได้ทุกสีแล้วนี่ลูกพอแล้วเพราะว่าอยู่ในฐานนี้ก็มีแล้วไงคะ
เราก็จะ
อ๋อใส่ตรงนั้นอีกเหรอ
เอาสีมันเปียก
มันหมดแล้ว มาแม่ปิดให้
เออเออนี่ไงฟ้าอ่ะ
ฝาสีดำโอเค
ฟ้า ฟ้า
เหลืออันนั้นสีเหลืองเหรอลูก
ไอ้
แกะได้ไหม
ไม่ได้
ให้แม่แกะให้ไหม
เก็บ
แกะได้ยัง
เก็บไม่ได้
แกะให้ค่ะ
แม่หนูยังไม่ระบายดีเลย
ใช่ใช่อันนั้นหนูก็ระบายได้นะ
ไอ้ตอนนี้
อ๋ออันนี้มันสีส้มลูกอันเนี้ยสีส้ม
ทำไมมันเป็นแบบนี้
แต่ฝามันไม่ไม่เข้าใจฝามันนะมันดูฝาไม่ได้ต้องดูสีข้างในว้าวสีส้มจริงๆด้วย โอเคมีครบทุกสีเลย
อืม
อ่าจัดการระบายได้ เริ่มเลยค่ะ
โอ้ เอ๊ะฝั่งนี้ของแม่นะฝั่งนี้
อ้าวทำไมให้แม่สีสวยๆเยอะแยะเลยแล้วของหนูเอาอะไร
ของ ของแม่ก็อันนี้ด้วยสองอันนะอันนี้
โอเค อันนี้ของแม่รูปเป็ดนะคะของหนูเอา หนูเอาอะไรหนูเอาหมีเหรอ
ค่ะป้าเริ่มระบายกันเลย
โอเค
เริ่มระบายเลย
ให้หนูระบายก่อนแล้วแม่ระบายตามทีหลังหนูสามารถเอาสีตรงนี้ได้เพราะว่าสีตรงนี้สวยเยอะหนูเลือกเลย
มันจะไม่อยู่อันนี้สี
ไหนดูซิ
อืม เอ ปิด หน้ามันหมดเลย
ปิดหน้าหมดเลย
นี่ไง สวัสดีค่ะวันนี้
ไหนเสร็จแล้วเหรอคะ
อาจจะมารีวิวกระดาษที่น้องไอเอาที่น้องไอระบายสีเสร็จแล้ว
ไหนอันไหนบ้าง ไหนโชว์หน่อย แล้วก็มีอะไรอีกคะ แล้วก็มีตุ๊กตาเหรอ ไหนโชว์ตุ๊กตาด้วย อันนี้เหรอคะ ว้าว สวยจังเลย เก่งมากจุ
แล้วก็ไปร้านมันกันเลย
อ้าว จบแล้วใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะหรือยังคะ
ชอบ
จบแล้ว บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
พรุ่งนี้ไปกินข้าวกันก่อนนะคะ
โอ้ย